สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิก No Name ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ดุกอยู่กับ CHR Hybrid ครับ เป็นรุ่น HV ปฏิเสธไม่ได้นะ ทุกวันนี้น้ำมันก็ขึ้นขึ้นลงลงแต่ส่วนใหญ่จะค่อนไปทางแพงนะครับ เราก็หารถที่ประหยัดน้ำมันด้วย ขับดีด้วย ใช้ประโยชน์ได้อเนกประสงค์ด้วย หนึ่งในนั้น crossover น่าจะเป็นตัวเลือกของหลายๆคน CHR ก็จัดเป็น crossover ที่อเนกประสงค์แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆ เขายังเป็นรถรุ่นหนึ่งที่สร้างชื่อให้กับ Toyota ในเรื่อง TNGA หรือ Toyota New Global Architecture นะครับ ก็คือเป็นแพลตฟอร์มตัวถังใหม่ที่ทำให้รถ Toyota เกาะถนนมากขึ้น ทรงตัวดีขึ้น ร่ายยาวเกินไปละ คันนี้เป็นรถปี 18 ครับนะเลขไมล์71,000 ราคาแค่ 699,000 เครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็ม เดี๋ยวไปชมกันดีกว่าครับว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับ CHR ก็ใช้เป็นเครื่อง 1,800 เบนซินไฮบริด แรงม้ารวมก็ตกอยู่ประมาณ 140 บวกกับเกียร์ออโต้แบบ CVT แต่ที่น่าสนใจสุดๆ คือมันประหยัดน้ำมันมากๆครับผม ทำได้ครับ 20 กว่ากิโลลิตร จริงๆ ประหยัด เอาง่ายประหยัดกว่ารถแก๊สอีกอะเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้นี่ โอ้โห สุดยอดครับ ห้องเครื่องก็สวยๆ ใสๆ นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุ อย่างว่าเนาะ เลขไมล์ 70,000 ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับผม สภาพรถดีมากๆ เดี๋ยวไปดูรอบคันกันครับว่าสภาพสีเป็นยังไงบ้างสำหรับรูปทรงของเจ้า CHR เนาะก็จะเป็นป้อมๆ คันไม่ใหญ่มากออกไปทางแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยแล้วคันนี้ก็ได้ชุดแต่งรอบคันด้วย ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าหลังนะครับสเกิร์ตด้านข้างแล้วก็ล้อแม็กเนาะเดี๋ยวค่อยๆดูไปทีละอย่างโคมไฟหน้าก็จะเป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งๆนะครับผมเป็นแบบ running light นะครับแล้วก็เป็นไฟออโต้เนาะแบบโปรเจคเตอร์ตัดหมอกมาให้ด้วยโลโก้เป็น Toyota สีฟ้าๆผมบอกว่าฉันเป็นไฮบริดแล้วก็อย่างที่รู้บอกไว้ต้นคลิป คันนี้เนี่ยใช้โครงสร้างตัวถังแบบ TNGA มันทำให้เกิดมิติใหม่ของการขับรถ Toyota นั่นก็คือเป็น Toyota ที่ขับดีเกาะถนนนะครับว่าเกาะถนนคมเลยแหละ ขับสนุกเป็นล้อแต่งก็ Vorsteiner ขอบ 18 ยาง 235 เท่ากันทั้ง 4 เส้น ยางเป็นปี 18 นะ แต่ดอกยังดียังนิ่มยังใช้ได้อีกระยะหนึ่ง ข้างๆก็จะเจอกับแบชไฮบริดแบบนี้ ไฟเลี้ยวอยู่ที่ข้างกระจกนะครับ แต่ถ้าเราสังเกตดูดีๆเห็นไหมฮะตัวรถหลังคาเป็นสีดำนะครับอันนี้ไม่ได้ทำใหม่นะเป็นจากโรงงานเลยนะครับก็คือเป็นรุ่นพิเศษที่เป็นสี two-tone สภาพสีเงาวิ่งมากเอกลักษณ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งของ CHR ก็คือมือจับด้านหลังเนี่ยเขาย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็ถ้าไม่สังเกตก็จะเหมือนกับรถ ไม่มีที่เปิดประตูด้านหลังดูเป็นทรงคูเป้ไปนะครับผมก็หลบสายตานะฮะไฟท้ายด้านหลังนะครับเป็นรูปตัว C เขาเป็นรถที่เหลี่ยมสันในตัวค่อนข้างเยอะมันก็เลยโชว์มิติของสีเห็นไหมฮะสีมันเงาเงากันชนหลังแต่งนะครับท่อไอเสียออกด้านขวา มาดูในส่วนของที่เก็บของกันนะครับ เบาะหลังพับได้2ตอนแยกซ้ายขวานะครับ ในส่วนของช่องเก็บของตรงนี้ก็เป็นอุปกรณ์ประจำตัวรถแล้วก็เป็นน้ำยา นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในรถกันดีกว่าครับผมว่าเนี้ยบขนาดไหนนะฮะ มีระบบ smart key ด้วยนะครับผมก็ล็อกรถกดตรงนี้นะครับ ปลดล็อกก็สอดมือเข้าไปในมือจับแบบนี้นะฮะ โอเค ข้างในก็จะตกแต่งเป็น สีแดงดำนะครับผมพร้อมทั้ง แถบดำเงาด้านข้างก็สวิตช์กระจกเนาะล็อกรถปลดล็อกทั่วไปนะครับ ถัดมาก็จะเป็นพวงมาลัยทรง3ก้าน นะครับ ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้นะฮะ ให้ดูสภาพความสมบูรณ์ของเบาะเนาะ รถใหม่มากจริงๆครับผม เดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องกัน กุญแจ ก็เป็นแบบนี้ บอกเลยว่าเป็น CHR นะครับก็มี2ดอกเนาะ พกกุญแจไว้กับตัวแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ เหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทตรงนี้นะฮะ ถ้าไฟฟ้ามีพอเขาก็จะ สตาร์ทด้วยไฟฟ้ารีพูดซะอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เลขไมล์นะฮะ 71,000 นะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction 3ก้าน นะครับผม ก็ก้านไฟเลี้ยวเนาะ อยู่ขวามือพร้อมไฟออโต้ ก้าน cruise control ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปัดน้ำฝนอยู่ด้านซ้ายปุ่มบนพวงมาลัยก็จะเป็นปุ่มทริปต่างๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นโหมดเกี่ยวกับ โทรศัพท์แล้วก็เสียงเนาะ พูดถึงปุ่มทริปนะครับ เราจะเห็นตรงนี้มี drive mode ปกติรู้จะพูด drive mode ทีหลังนะอันนี้มันอยู่หน้าจอนี้ก็เลยพูดก่อน นะครับ เข้าไปนี่มี Sport Normal แล้วก็ Eco นะครับ ตามชื่อของเขานั่นแหละ ด้วยความที่มันไม่ใช่ช่วงล่างไฟฟ้า เพราะฉะนั้น Sport มันก็ไม่ได้ปรับช่วงล่างนะ เพิ่มในส่วนของอัตราเร่งการลากเกียร์เพิ่มขึ้น หน้าจอกลางของเดิม Toyota นะครับ เป็นจอทัชสกรีนแบบนี้นะฮะ ไฟฉุกเฉินเนาะ Air Digital 2 โซนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นช่องใส่แก้วน้ำ เกียร์ CVT นะครับ แล้วก็นี่จอดเกียร์ว่างได้ มันก็คือความพิเศษของรถญี่ปุ่นนี่แหละ เจอ สถานที่ที่หาที่จอดรถยากๆ เราจำเป็นต้องจอดขวางเขานะครับ รถยุโรปก็แพ้ญี่ปุ่นตรงนี้จริงๆนะฮะ เบรกมือไฟฟ้านะครับ ออโต้โฮแล้วก็ EV Mode EV Mode ก็คือโหมดวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วน แต่ว่ามันวิ่งได้ไม่เยอะหรอกนะ เต็มที่ก็ประมาณ 5 โล ช่องเก็บของตรงเกะหน้า ก็บุกทุกอย่างก็อยู่ในนี้นะครับ สภาพเบาะสวยๆนะฮะ ที่ใส่ขวดน้ำ ช่องเก็บของที่วางแขนนะครับ มีปลั๊ก 12 โวลต์ให้ด้วย ครับ นอกเหนือจากสภาพเอี่ยมแล้วนะครับ คันนี้เนี่ยลูกยอมรับเลยว่ามันเป็นรถที่ขับสนุกมากนะครับ บางคนก็โตโยต้าเนี่ยนะขับสนุกดุกคุณเอาอะไรมาพูด จริงๆครับ ตั้งแต่โตโยต้าเริ่มใช้แพลตฟอร์ม TNGA เนี่ย มันทำให้ตัวรถทรงตัวดีขึ้น อย่างแตกต่างเลยล่ะ จากรุ่นก่อนๆ ขับสนุก ขับดี เกาะถนน กลายเป็นรถที่ ขับสนุกด้วย แล้วเจ้านี่ก็ประหยัดน้ำมันสุดๆอีกต่างหาก ข้อดีของเขาเนี่ย2ข้อนี้ก็คือแบบเด่นมากๆเลย แต่หลายๆคนก็จะไปติว่าดุกหลังคามันลาด ที่นั่งด้านหลังอ่ะมันนั่งดีไหมมันโอเคไหม เดี๋ยวลองไปนั่งหลังกันเลยครับ แน่นอน ดูที่วางขากัน ก็10กว่าเซนนะครับ มาตรฐานรถขนาดเล็กถึงกลางทั่วไป มันก็ไม่ได้อึดอัดนะ แต่ถ้า5คนไม่ได้ต้อง4คน แล้วก็ถ้าเป็นคนตัวสูงมากๆ ตอนนี้เหนือศีรษะลุกเหลือพื้นที่ประมาณเกือบ10เซนลุกสูง173 เพราะฉะนั้นคนที่สูง185 มาหัวติดแน่นอน แล้วก็ด้านหลังด้วยความที่กระจกเขาเล็ก กระจกบานหลังเขาเล็ก มันก็ จะมืดๆทึมๆ ข้อดีก็คือ มันไม่ค่อยร้อน แต่บางคนอยากได้เขาเรียกว่าทัศนวิสัยที่กว้างๆ ก็จะอาจจะไม่ชอบตรงจุดนี้นะครับ มันแลกกัน นะฮะ มีที่วางแก้ว มีที่ใส่ของอะไรให้ครบนะครับ ช่องใส่เอกสารแน่นตึกนะฮะ มีจุดยึดเบาะเด็กให้นะครับผม2จุด แต่ไม่มี พนักวางแขนนะครับ นั่งสบายในระดับหนึ่ง ถ้าไปต่างจังหวัดไกลๆ4คนมันก็ไปได้แหละ มันไปได้ ขนของก็ขนได้ แต่ถ้าสมมติ2คนแล้วสัมภาระเยอะๆ มันพับเบาะได้ มันสารพัดประโยชน์มากเลยนะครับ อย่างที่บอกคันนี้มันประหยัดน้ำมันมากๆ สภาพแบบนี้ 699,000 ดูว่าคุ้มนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าว่า CHR คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับ ครับก็เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับรายละเอียดสภาพความสมบูรณ์ออปชันฟังก์ชันต่างๆของเจ้า CHR คันนี้นะครับทวนกันก่อน ได้รถปี 18 นะครับไมล์แค่ 71,000 ราคา 699,000 บาท นะครับผมเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มด้วย มาดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้าง ใครที่อยากได้รถทรง crossover อเนกประสงค์ นั่งไม่เกิน 4 คน คันนี้ตอบโจทย์ และที่สำคัญคือมันประหยัดน้ำมันมากมากนะครับ ใช้คำว่ามากๆเลยนะดูได้ใช้มาอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ไม่ใช่คันนี้นะ คันอื่นนะ ถือว่าเป็นรถที่ขับดีทรงตัวดี แล้วก็ประหยัดน้ำมันแบบใจหายกันเลยทีเดียวเชียว สนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้ครับ ลิงก์ไลน์ด้านล่าง QR code ที่เราได้ขึ้นไว้ หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับ โทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายอยู่ คันเดิมไม่ได้ใช้เราก็รับเทิร์นนะครับผม แล้วก็ตอนนี้ เรายังเปิดส่วนงานใหม่นะครับ ในส่วนของการฝากขายนะครับ สมาชิกโนเนมท่านไหนมีรถอยากให้เราช่วยขายลองติดต่อเข้ามาคุยรายละเอียดกัน แล้วถ้าใครอยากอัปเดตรถใหม่ก็เข้าไปดูได้ที่ inoname.com ทั้งรถใหม่แล้วก็รถ in stock เราอยู่ในนั้น คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง No Name ด้วยเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน No Name นะครับผมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็โควิดยังไม่หายไปยังไง พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เป็นห่วงทุกๆท่านครับผมสำหรับวันนี้ดุกขอตัวแล้วครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ